โอเคครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์สายเมคคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Cat Fantasy by Bonfire Gathering อีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกิจกรรมใหม่ด้วยเนาะ แล้วก็สุ่มตัวละครใหม่นะที่เพิ่งเข้ามาเนาะ หลังจากที่เขาเนี่ยอัปเดตนะครับ ไปดูกันว่าเขาแจกของอะไรบ้างนะ ผมก็ไม่ค่อยได้เข้ามานะช่วงนี้นะ อ่ะโอเค โอ้ มีนี่ครับผมสามสาวนะครับ เข้ามาครบแล้วใช่ไหม ก็จะมีในส่วนของน้องไลท์นะครับ ก็คือน้องข้าวเองนะ แล้วก็ตัวของแบ็คทีหรือว่าชายดำนะ แล้วก็อาชีนะครับ Butterfly Dream นะครับ ผีเสื้อในฝันนั่นเองนะ คือผมอยากได้ทั้งหมดเลย อุ้ยอาชี จัดไปครับอาชี เดี๋ยวนี้เรามาสุ่มอาชีกัน เดี๋ยวขอรับของก่อนแล้วกัน ไปครับ ได้ในส่วนของ อันนี้นะหลังอัปเดตนะครับ เห็นว่าเขาแจกกล่องด้วยไม่ใช่เหรอ เอาได้กรอบนะครับ กรอบ 99 นะครับ เอาแล้วกล่องผมไปไหนอะ <laughs> กล่องเลือกไอ้ตัวนั้นน่ะ เห็นเขาบอกได้กล่องมานี่ แต่ว่าไม่รู้เหมือนกัน ที่มันมีให้เลือกไอ้ตัวแคทบอลน่ะ เอาจากไหนอะ เราต้องทำกิจกรรมเหรอ อันนี้มีการเหมือนกับตู้นี่เนาะ ตู้หยอดเหรียญนะครับ ตู้เหมียวลุ้นสุกนะครับ โอ้โห ของอย่างเกลือ <laughs> ของอย่างเกลือ ไม่ต้องสุ่มนะครับ อันนี้ลังกระดาษนะครับ ลังกระดาษนี่คือแบบของดีอยู่นะ ขั้นที่1ขั้นที่2เนี่ย เฮ้ย อันนี้ถือว่าโอเคนะ ไม่ได้แย่นะครับ คือผม อุ๊ย อะไรนะ เมื่อกี้ลืมดู ใช้เหรียญนะครับ แล้วก็ไปทำกิจกรรมเนาะ มีลาดตระเวนยามราตรีนะครับ อันนี้ก็ใครเคยเล่นก็จะได้ของแบบ โอ้โห ของคุ้มนะตรงเนี้ย นะครับ ใครที่แบบเคยเล่นก็จะรู้กันเนาะ เราก็ใช้ preset ของคนอื่นเขาได้นะ ก็เคยเล่นแล้วนะ กิจกรรมนี้ถือว่าแจกของค่อนข้างเยอะนะครับ มีกิจกรรมอันนี้ด้วยที่ผมเคยเล่นไป ใช่ไหม แต่ผมไม่ได้เข้ามาเล่นเลย <laughs> ไปถึงไหนกันแล้วเนี่ย นี่ครับ ตอนนี้เขาก็ปรุงหม้อนะครับ ผม หูย รับทีได้เยอะมาก <laughs> เติมสุรานะครับ เติมได้นะ ตรงนี้ผมไม่ค่อยได้มาทำหรอกนะครับ แล้วก็มีร้านค้าเทศกาลอย่างเงี้ย เราก็จะได้รับในส่วนของเศษชิ้นส่วนนะครับ ของตัวน้องตัวนี้เนาะ ผมก็ได้มาแล้ว แล้วก็ถ้าใครอยากทำ6ดาวก็ต้องเล่นทุกวันนะ เล่นทุกวันนะครับ อันนี้เป็นกิจกรรมกระดานเนาะ วงล้อเสี่ยงทายนะครับ นี่ไงที่เราเอาผ้ามาเนี่ยนะครับ เอาเป็นคูปองตรงนี้เนาะ ที่เราได้จากการทำกิจกรรมตรงนี้ แล้วก็เอามาเสี่ยงทายนะครับ หุ้ย เศษอาฉีครับผม อันนี้คือแบบ เฮ้ย กิจกรรมดีมากนะครับ เพราะว่าสายฟรีเนี่ยก็มีสิทธิ์ได้เหมือนกันนะครับ โอ้ย เป็นไงล่ะ เฮ้ย ของแท้ครับกิจกรรม คือดีมากครับผมกิจกรรมนี้นะครับ ใครที่เล่นอยู่ก็ถือว่าคุ้มค่านะ กิจกรรมก็อย่างนี้แหละ <laughs> แรกๆก็แบบ แรกๆก็เนาะหลังๆก็แบบเนี้ยนะครับแจกเยอะ <laughs> แต่มันก็เป็นแค่ช่วงเวลากิจกรรมนี้เนาะอาจจะมีแบบเดี๋ยวกิจกรรมใหม่มาก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเนาะคือกิจกรรมเนี้ยตอนเซิร์ฟนอกก็น่าจะมีแบบนี้เนาะวงล้อเสี่ยงทายแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าว่าผมก็ไม่ได้เล่นเซิร์ฟนอกตั้งแต่แรกเนาะ ก็เลยไม่เห็นทันในส่วนของตัวกิจกรรมนี้นะครับแล้วก็มีการแจกนะครับตัวของนี่เลยครับ PS นะครับเอ้ยไม่ใช่ครับตัวของ Snow นะครับ <laughs> จะเป็น PS อีกแล้วนี่ไงกล่องเลือกแคทบอลนะครับแค่ login นะเราก็สามารถเลือกกล่องแคทบอลตรงเนี้ยมีเป็นในส่วนของตัว โอปอลเนาะนะครับที่เขาแบบ ตัวนี้นะครับถ้าให้ผมเลือกเนี่ยนะครับมันจะมีตัว ที่ผมอยากได้นะครับก็คือตัวสีชมพูตัวนี้นะครับใช่ไหม น่าจะเป็นตัวนี้นะที่แบบเป็น passive มอบโล่นะครับแล้วก็ไอ้ตัวนี้เนาะผมมีแล้วนะครับสองตัวนี้ที่เราควรที่จะเลือกทิ้งไว้นะถ้าใครแบบมีแล้วก็ เอานี่ครับนี่เลย <laughs> ผมก็เลือกนี่แหละว่าผมไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ตัวอื่นโอเคนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆเนาะมาดู skin นะครับเฮ้ย skin ใครอ่ะ น้องไม่สบาย น่าสงสารจังเลย อันนี้เป็นอ๋อเป็นในส่วนของไอ้ตัวนี้ไหม วิโอล่านะครับตัวของน้องขี่กระเป๋าเนาะใช่ไหม แล้วก็โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอาฉีเบิ่มเบิ่มเลยครับแล้วก็มีในส่วนของตัว skin นี้กลับมาอีกครั้งนึงแล้วนะสำหรับในส่วนของตัว ชุดแต่งงานเนาะใช่ไหมของตัว ยุนซานยุนเพยนะครับตัวนี้ก็ใครที่แบบอยากได้ก็ตามเก็บได้นะครับโอเคโหย <laughs> เบิ่มเกินพี่ <laughs> นะครับแล้วก็กิจกรรมนี้ถือว่าดีเพราะว่าอะไรเพราะมันได้ใบนะครับใบสีดำนะครับมันมาพร้อมกันเนี่ยถือว่าดีเลยเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอา สุ่มไปตู้ไหนเนาะนะครับแล้วก็เก็บใบเนี่ยเราไปสุ่มเป็นตู้เดียวไปเลยนะครับโอเค มาดูกันนะครับตู้กาชานะครับแบ็คทีผมสุ่มไปแล้วนะสุ่มไป20ครั้งออก <laughs> อย่างดวงดีเลยเป็นไง นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวน้องไลท์เนาะแล้วก็จะเป็นตัวของอาฉีนะครับถามว่าเก่งไหมนะอาฉีก็ถือว่าเป็นตัวที่เอาไว้ป่วนในส่วนของตัว arena ได้อยู่นะแล้วผมก็ซื้อไปเลยครับ2แพ็ค น้องไลท์นะครับ20ครั้งออกแน่นอน แล้วก็ได้ฟรีเนาะ โปรโมชั่นรายวันก็ซื้อไปด้วยครับ บางทีผมก็ลืมมาซื้ออันนี้สำคัญนะใครที่แบบเป็นสายเติมน้อยต้องกดแพ็คกันทุกวันนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะ ส่วนแพ็คอื่นไม่คุ้ม <laughs> แพ็คอื่นไม่คุ้มต้องบอกตรงๆเลยมันแพงเนี่ยไอ้แพ็คพวกนี้แพงนะครับนอกจากเป็นแพ็คที่มันลดราคาแบบเนี้ยนะครับ300เนี่ยถือว่าคุ้มไป เดี๋ยวเรามาดูกัน skill นะครับผมเคยแปลไปแล้วแหละน้องไลท์นะครับมาดูกันนิดนึง passive นะครับ damage สุดท้ายที่ทุกคนพาทุสีแดงเนี่ยสร้างขึ้นจะเพิ่ม 7% นะเล่นคู่กับในส่วนของตัวสีแดงนะครับ เมาไม้ใครฝันนะครับฝ่ายเราเนี่ยได้เพิ่ม 2% ก็คือ ไอ้ skill น่าจะเป็น ulti ไหม ไม่รู้อะ skill ไหนอะ ช่างมันแล้วกันนะครับ การทำดาวนะครับ เมื่อเริ่มต่อสู้เนี่ยได้รับพลังงาน ultimate 2แต้มนะ ก็คือได้รับ ulti เนี่ย2แต้ม ก็ถือว่าโอเคนะ อย่างน้อยก็ทำสัก1ดาวก็ยังดีนะ ถ้าจะเอาแบบเอาไว้ใช้งานแบบจริงจังเนาะ4ดาวนะครับ ทุกครั้งที่ปล่อยนะครับ แสงเจาะทะลวงนะครับ ก็คือ อันนี้เนาะ skill 1นะครับ ทุกครั้งที่เราใช้ skill 1เนี่ยนะครับ damage critical ของฝ่ายทั้งหมดจะเพิ่มขึ้น 8% อู้อันนี้ถือดีนะ ดีนะครับ เพราะว่าถ้าใครเล่นแบบทีมแดงเนี่ยนะครับ เอาเล่นคู่กับตัวของตัวแบ็กทีนะครับ หรือว่าชาดำ เราก็ต้องทำสัก4ดาวเนาะ มันจะได้เพิ่มแบบว่า เพิ่ม damage cri นะครับ 8% 5 ชั้นนี่ก็คือแบบ 40% เลยนะ ถือว่าเยอะนะครับ เล่นกับน้องฝนด้วยก็เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็6ดาวนะครับ เมื่อเราเนี่ยนะครับ โจมตีศัตรูนะครับ ที่ติดเอฟเฟกต์เปิดช่องโหว่นะครับเปิดช่องโหว่ก็คือต้องกด skill นี้เนาะนะครับ ผู้โจมตีจะสร้าง damage สุดท้ายเพิ่มขึ้น 25% เป็นเวลา3 turn โอ้โห อันนี้ก็คือแบบ โหดมากเลยครับ นะครับ เมื่อศัตรูที่ติดเอฟเฟกต์เนี้ยนะครับ ถูกผู้โจมตีเนี่ย ก็คือไอตัวที่เราแบบ มันเหมือนกับไอการที่เราไปแปะเปราะบางใส่ศัตรูเนาะถือว่ามัน 25% เลยนะ3 turn นะ ถือว่าค่อนข้างดีนะ มาดูที่อาฉีกันดีกว่า อาฉีนะครับ ฝ่ายเราทั้งหมดเนี่ย สร้าง damage สุดท้ายจาก skill damage เพิ่มขึ้น 14% โอ้โห ชัดเลยครับ มันต้องเล่นคู่กันนะ เล่นคู่กับสาย ulti นะครับ อย่างเช่นตัวเนี้ยเนาะ มันจะสร้าง ulti เนี่ยแรงขึ้นนะครับสำหรับตัวเนี้ย ตัวเนี้ยคือเน้น ulti เลยนะครับ ulti คือแบบแรงแบบแรงเวอร์เลยนะ เราเนี่ยสามารถใช้ตัวเนี้ยนะครับอาฉีเนี่ยเอามา buff ให้กับในส่วนของตัว แบ็กทีได้เก่งยิ่งขึ้นนะครับ โอเคนะครับ ต่อมาครับ โอ้โห อันนี้มีแบบ3ดาว4ดาว5ดาว6ดาวเลยนะ1ดาวไม่มีนะครับ เอา1ดาวมี เฮ้ย ไม่มีแค่2ดาวนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะพิเศษสักหน่อยหนึ่งกันเนาะ ยาวอ่ะเพื่อนๆเพื่อนๆลองอ่านดูก็ได้นะ ส่วนตัวผมอ่ะก็สุ่มเอาไว้แค่ใช้งานพอ เอาไว้แค่แบบประดับ ID เนาะ ไม่ได้กะจะเอาไว้ใช้งานแบบจริงจังนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เล่นน้องอยู่แล้วนะ ผมเล่นมิโนทาร่ากับในส่วนของน้องฝนเนาะ ซึ่งช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะ ก็เลยจะเก็บสะสมตัวละคร โอเค มา เดี๋ยวเรามาสุ่มกันดีกว่านะครับสำหรับในส่วนของน้องนะครับ น้องเป็นตัว collab นะ น้องจะไม่ใช่แมวนะครับ ถ้าเป็นแมวเนี่ยจะเป็นแบบอาชีเนาะ อาชีเนี่ยก็คือแบบมาอยู่ในธีมของเขาด้วยนะครับ เป็นธีมแห่งความฝันเนาะนะครับ มาสุ่มกาชาตู้ของน้องข้าวก่อนแล้วกันนะครับ น้องไลท์ก็คือน้องข้าวนี่แหละนะครับ ได้ไหม ต้องมาลุ้นกันนะ ครั้งเดียวออกไปเลย อุ้ย ครั้งเดียวไม่ได้ครับ <laughs> ครั้งเดียวออกก็เกินไปนะ เพื่อนๆสุ่มกันได้คนละกี่ครั้งเนี่ยนะครับ สุ่มกี่ครั้งถึงจะออกก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ โอ้ย จัดไป2ครั้งครับ หมดนะครับ อันนี้คือเข้าเนื้อนะ ไปครับเข้าเนื้อ แล้วก็ตู้แสงมืดตู้หน้าผมไม่แน่ใจนะ จะเป็นตัวอะไรนะครับ ก็ต้องรอดูนะ ใครที่แบบ เฮ้ย สนุกกับแสงมืดตู้ที่แล้ว เฮ้ย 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 ไอ้อย่างนี้นะได้นะ เฮ้ย เฮ้ย เห็นน้องมาเลยนะ น่ารักดีอ่ะ นี่ไง เป็นไงล่ะ 30 ครั้งครับผมได้เลย เฮ้ย ถือว่าออกไว โอ้โห น้องน่ารักมาก อยากเข้าไปฟัดจริงๆ <laughs> น้องคือน่ารักมาก ผมชอบตั้งแต่ตอนที่ผมเจอเซิร์ฟ ตอนที่ผมเล่นไปเซิร์ฟไต้หวันเนาะ ผมน้องเนี่ยน่ารักมากครับ น้องไลท์เนี่ยร่างเนี้ยน่ารัก น่ารักมาก เป็นไง อยากจะเอามานอนกอด แต่ไม่ใช่แมว <laughs> น่ารักดีนะครับ ดูดิ โอ้โห ผมอยากดูทั้งวันเลย เออ น้องน่ารัก ข้าม ข้าม ข้ามมาสุ่มอาชีต่อ อาชีนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมชอบเหมือนกันนะ ชอบไอตัวบินบินเนี่ยนะครับ ตัวบินบินนะ เออ นะ <laughs> เออ อ่ะ โอเค ไป มีความสุขไง ได้เห็นน้องไลท์นะครับ อาชีนี่เป็นแมวนะครับ ต้องเป็นแมวตัวขาวๆเนาะ ขาวๆเบิ่มๆหน่อยนะครับ ไปครับ ปัก 20 ครั้งนะครับ ถือว่า rate ดีกว่าเดิมไหม ปกติอะตู้แบบเนี้ยมันคือ rate แบบไม่เกลืออยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็นตู้แบบเนี้ยยกเว้นแสงมืด <laughs> แสงมืดนี่คือ เกลือแบบจัดเต็มนะครับ ไอ้นี่เกินไปแล้วพี่โอ๊ต <laughs> เออ การันตีมันต่อกันนะ สำหรับคนที่แบบสุ่มตู้นี้แล้วเห็นปะ เห็นปะมันเหลือ30ตะกี้นี้ผมสุ่มไป มันก็เหลือนี่เนาะ สามารถแบบสุ่มแบบอย่างเงี้ยได้นะครับ ถ้าใครที่แบบว่าเกลือก็ลองสลับตู้กันดู ถ้าเราอยากได้ทั้งสองตัว ไม่น่าได้แล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย ให้ได้ ได้ หลุดเรท <laughs> ไอเน็ตวะเนี่ย โอ้โห หลุดเป็นไอเน็ตครับผม โอเค ไม่เป็นไร นานๆทีหลุดทีก็โอเค ยอมรับได้ครับ เพราะว่าตู้ก่อนๆนั้นเนี่ยผมก็ไม่ได้หลุดเรทนะครับ เนาะ ได้ไอเน็ตมาก็ไปย่อยทิ้งครับ ไม่รอช้าครับ <laughs> ไอเน็ตเอ้ย การย่อยก็กดย่อยอย่างนี้แล้วก็กดเปลี่ยนนะ แล้วก็มากดที่นี่ได้นะครับ แล้วก็เอาออกไปครับ แล้วก็ย่อยทิ้ง ปัง ย่อยไปเลยครับ ปึ้ง อย่ากดหมดหลอดนะ หมดหลอดนี่หายหมดตี้เลยนะ ย่อยแค่ตัวที่เราไม่ใช้งานนะครับ แต่เน็ตต้องรอดูนะว่ามันเอาไปลิงก์ได้หรือเปล่านะ ถ้ามันลิงก์ได้ก็เสียดายเหมือนกันนะ ลืมไป <laughs> ลืมคิดไปทุกคน เพราะว่าบางตัวเนี่ยมันสามารถเอาไปลิงก์ได้นะสำหรับตัวละครเนาะ โอ้โห เรามาเริ่มนับหนึ่งกันใหม่ <laughs> บอกว่าไม่เกลือเกลือเลย 2 ครั้งละ เอาไปต่อ อันนี้ 3 ครั้งนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยเราสุ่มให้มันหมดหลอดเลยนะ มันจะได้การันตีเนาะ เราสุ่มไปนะครับ อีกสักครั้งแล้วกัน เราสุ่มอีกครั้งนึงเนี่ยให้มันครบ100เนี่ย มันก็จะได้ ในส่วนของตัวลูกแก้วแดงนะครับ มาอีก 1,000นะ ถือว่าเราก็ได้ทุนคืนมา 1,000เนาะ มา ออกมาได้แล้วหนู <laughs> อาชีลูก <laughs> อาชี โอเค เหลือ 28 ครั้ง น่าจะได้ตอนนี้แหละนะครับ ตู้มิโนออกไปแล้วนะ นะครับ ไม่งั้นผมจะสุ่มมิโนต่อ ถ้างั้นน่ะ <laughs> เพราะว่าจะทำ quest ไง ตอนนั้นคือแบบยังทำดาวไม่ครบ6ดาวเลย มาครับ นี่แหละครับ มาเลยครับ อาชี Butterfly Dream การันตีแน่นอนครับผมว่าผมจะต้องได้ มาครับ ผีเสื้อในฝัน เรียบร้อยครับ อือหือเฮ้ยน่ารักว่ะ สองลูก <laughs> อันไหนหัวแมว หยอกหยอกอันไหนหัวแมว อือหืออาชีนี่แม่งสุดยอดจริงๆ ลูกรักผมเหมือนกันนะ เพราะว่าผมใช้นะ เป็นไง กลายเป็นลูกรักเฉยเลย เออ นะครับ ก็ผมใช้ลิงก์อยู่นะ เนี่ยไอตัวเนี้ยผมใช้ลิงก์อยู่ อ่ะอย่าดูความเบิ่มสักหน่อยหนึ่งของอาชี ไปไหนละ ตัวสโนว์แจกฟรีนะครับ อาชีเอาไปสุ่มเอานะ นี่เลยครับ อือหือ งานดีครับ ดู costume สักหน่อย โอ้โห costume ก็แบบ ใจละลายเลยอาชี <laughs> เออ แบ็กทีครับผม แบ็กทีข้ามไปครับ ไม่ได้สนใจแบ็กทีอยู่แล้ว นี่ครับ น้องไลท์ครับผม อือหือ น้องน่ารักมากครับ นี่บ๊ายบายด้วย โอ้โห สุดยอดน้องไลท์ น้องบ๊ายบายด้วย ผมชอบน้องมาก ดูดิ เนี่ย น่ารักดีนะ ปุ๊กปิ๊กน่ารักดี เออ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน เพื่อนๆสุ่มกันคนละเท่าไหร่เนาะ ผมอยากสุ่มต่อเลย เดี๋ยวเรามาสุ่มเป็น skin แล้วกัน มา skin เดี๋ยวผมน่าจะแลกเป็นในส่วนของอาชี <laughs> แลกเป็นอาชี เออ หรือเอาตัวพวกนี้ เดี๋ยวผมสุ่มเป็นอาชีแล้วกันนะ ไป จัดไปครับ กดไป เราไม่ลุ้นอยู่แล้วครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นตรงนี้แทน นี่ตรงนี้ ปั๊บ เกลือ เรียบร้อย ปั๊บ หรือว่าจะเก็บไว้ก็ได้นะ เออ ใครจะเก็บไว้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมลองดูก่อน โอ้โห ไม่ครบฝั่งทุกคน มันต้องได้40อันถึงจะแลกได้อันหนึ่ง ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราก็ไม่ได้ลองใช้นะ อาจจะไม่ได้ลองใช้งานนะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้งานดูแล้วกันนะ สำหรับในส่วนของ ตัวทั้ง3ตัวนี้นะ สามารถเล่นจัดทีมเข้าคู่กันได้นะครับ แล้วก็ตีบอสนะครับ เป็นการแข่งบอส damage นะครับ อัด ulti เข้าไปเลยนะ เราก็น่าจะใช้ตัว โอ้ ใช้อสุระนะครับ โอ้โห คนนี้ใช้ตัวมิโนด้วยนะ มิโนมันตีแรงขนาดนั้นเลย ใช้มิโนกันใหญ่นะ เออ มิโนกับอสุระ อาจจะไม่ได้ค่อยมีคนปั้นในส่วนของแบ็กทีหรือเปล่า อาจจะรอแสงมืดกันเนาะ <laughs> เพราะเห็นความเก่งของน้องฝนแล้วเนี่ยดูดิ โอ้โห เห็นความเก่งของน้องฝน เห็นความเก่งของเจมิโนแล้วเป็นไง โอ้โห หลายๆคนก็เลือกที่จะทำแสงมืดกันแล้วล่ะเนาะ ที่คนที่เล่นอยู่ก็ ตามนั้นเนาะ เราก็รอเก็บแสงมืดแล้ว เพราะว่ามันสำคัญจริงๆนะ แสงมืดอะเห็นยังว่า ถึงแม้ว่ามันจะเกลือก็ตามนะ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับสำหรับในส่วนของตัวละครแสงมืดเนาะ เกมนี้ก็ถือว่า rate ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะสำหรับการที่เราสุ่มแสงมืดด้วย เพราะว่า ยิ่งมันมีกิจกรรมที่เราแบบว่าทำดาวใช่ไหมทำดาวเจมิโนอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ได้ของคืนมาก็คือได้ตัวของผลึกแสงมืดคืนมานะครับ เราก็สามารถเอาไปแลกหรือว่าไปทำดาวต่อได้นะครับ นี่ในส่วนของ Dark Light ผมก็เหลืออยู่นะ เป็นไง แล้วก็สามารถเอามาแลกตัวพวกนี้ได้เนาะ ถือว่าสำคัญนะครับสำหรับแสงมืด ใครที่ยังเล่นอยู่ผมแนะนำว่าสุ่มแสงมืดดีกว่าเนาะ แล้วก็ของชดเชยครับ โอ้โห ฮะ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย แม่ง ตัว <laughs> เออ แล้วผมเกลือเพื่ออะไรวะเนี่ย โอ้โห อาชีครับเขาแจกฟรี โอ้โห อาชีไม่ต้องสุ่มก็ได้นี่หว่า เราทำกิจกรรมได้ ตายแล้วผมหมดไปเยอะด้วย <laughs> อาชี เอา ได้ทำดาวอาชีเลยครับ 1ดาว โอ้โห แล้วแจกเศษอย่างเยอะครับ โอ้โห พี่วดคือแบบสุดยอดจริงครับ งานเนี้ยคือแบบ ใจปั้มมากครับผมบอกตรง แล้วผมไม่ดูไงเนี่ยผมไม่เข้ามาเล่นไง เออ จะปิดคลิปอยู่แล้วเพิ่งเห็น <laughs> เออ ได้ทำดาวเลยครับ มันคือตัวเดียวกันนะ แล้วก็ได้เพิ่มดาวไปเลยครับทีนี้ปึ๊บ ถ้าใครทำกิจกรรมก็ไม่ต้องสุ่มอาชีนะครับ เราก็ได้1ดาว โอ้โหเหลือจะเชื่อ ขอบคุณครับ สวัสดี